พระพุทธเจ้านะท่านตรัสว่า ภัยหรืออันตรายนี่มีสองชนิด ชนิดแรกก็คือ อันตรายที่เปิดเผย เช่น งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะสัตว์ร้าย โจรผู้ร้าย ภัยธรรมชาติ แล้วก็จะรวมถึงเชื้อโรคด้วยนะ อันตรายชนิดที่สองก็คืออันตรายที่ ปกปิดนะ ก็คือ ความโลภความโกรธความอิจฉา ความมักใหญ่ไฟสูง ความกลัวความเกลียดอย่างนี้ จะเรียกว่า ภัยมีสองชนิดก็ได้นะภัยที่อยู่ภายนอกนะกับ ภัย ที่อยู่ภายใน ภัยเรือนอันตรายภายนอกนี่ เราจะ ปลอดภัยได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามี คนช่วยเตือนช่วยบอก สัตว์เนี่ยอย่างเช่นกวางเนี่ย เวลามันหากินเป็นฝูงเนี่ยเช่นกินน้ำกินหญ้าเนี่ย มันจะมี ตัวสองตัวที่คอย ระแวดระวัง คอยเป็นหูเป็นตาแทนเพื่อน ถ้าเกิดมีเสือ นะ เข้ามาใกล้ๆเนี่ย ไอ้กวางตัวนั้นก็จะบอกจะส่งสัญญาณ เตือน เพื่อนก็ จะได้ รู้ทันแล้วก็ ถ้าเสือมันมาใกล้มากก็รีบวิ่งรีบกระโจนหนีไปเลย ลิงก็เหมือนกันนะลิงเนี่ยมันหากินกันเป็นฝูง เวลาเราสังเกตเนี่ย มันก็ลิงบางตัวก็เล่นกัน นะลิงเด็กเล่นกันหยอกล้อกัน ไอ้ตัว ที่เป็นผู้ใหญ่ก็ หาอาหารหาผลไม้ แต่ถ้าเกิดว่ามี ภัย มาปรากฏใกล้ๆเนี่ย หรือมีคนมาอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะส่งเสียงเลยนะ ส่งเสียงเป็นสัญญาณว่า อันตรายแล้ว ทุกตัวก็จะ รีบหนีทันทีเลย ด้วยวิธีนี้แหละนะสัตว์พวกนี้มันก็เลย ปลอดภัย นะเป็นส่วนใหญ่นะ เวลามีอันตราย เข้ามาประชิดตัวหรืออยู่ใกล้ๆคนเราก็เหมือนกันนะ ก็ต้องอาศัยเพื่อนนะอาศัยมิตร ช่วยเตือนช่วยบอก อย่างเช่น มีเพื่อนมาบอกว่าตอนนี้มี คนที่หน้าตาพิรุธท่าทางพิรุธนะมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านนะ เพื่อนบ้านนี่เป็น ตัวช่วยที่สำคัญมากนะในหลายที่หลายชุมชน เวลามี โจรนะ ปีนขึ้นบ้านนะก็ ไม่สำเร็จเพราะมีเพื่อนบ้านมา บอกเจ้าของ ให้รู้ตัว บางทีก็อาศัยเพื่อนบ้านนี่แหละนะ บอก เตือนว่า ต้องปิดประตูให้แน่นหนานะ บางที ประตูไม่ปิดแน่นหนาไม่ลงกลอนนะเพื่อนบ้านก็มาบอก อ่าพวกเราเนี่ย จะอยู่รอดปลอดภัยได้ก็เพราะว่า มี มิตรมีเพื่อนนะคอย ช่วยเตือนช่วยบอก นะทำให้ แคล้วคลาดจากอันตราย บางทีมีไฟไหม้นะ ไฟไหม้บ้าน เจ้าของบ้านไม่รู้นะ มันเริ่มมีเปลวไฟปะทุมา แต่เพื่อนบ้านเห็นนะเพื่อนบ้านก็ โทรมาบอกหรือว่าตะโกนบอกเตือน เจ้าของบ้านก็ดับไฟทันก็เลยนะ ไฟก็เลยไม่ไหม้บ้าน เพื่อนนี่สำคัญมากนะในการช่วยเตือนช่วยบอกให้ เรารู้ ว่าอันตราย นะมัน เกิดขึ้นหรือว่าอยู่ใกล้ตัว แต่นั่นอันตราย ภายนอกนะหรืออันตรายที่ เปิดเผย ส่วนอันตรายภายในเนี่ยหรืออันตรายที่ปกปิดเนี่ย คนอื่นอาจจะไม่รู้นะเพราะมันเป็นเรื่องภายใน เรื่องจิตใจความโกรธความเกลียดความวิตกกังวลความเศร้าเนี่ยพวกนี้มัน บั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจ แต่บางครั้งเนี่ย คนอื่นเขาไม่รู้หรอก แต่ ก็ยังสำคัญนะถ้าว่าเรามีเพื่อนนะคอยเตือนคอยบอก เพื่อนอะไรนะที่จะบอกเรานะว่ามันมีอันตรายภายในเกิดขึ้น ก็คือสตินั่นแหละ สตินี่ เป็นเสมือนสัญญาณนะเตือนภัย จะว่าเป็นสัญญาณกันขโมยก็ได้จะว่าเป็นสัญญาณ กันเพลิงไหม้ก็ได้เพียงแต่ว่า ภัยที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ขโมยมันไม่ใช่เพลิงไหม้แต่มันเกิด เพราะอารมณ์ นะอารมณ์ที่ เป็นอกุศล ถ้าใจเราเนี่ยนะปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้เข้ามาครอบงำ นอกจากจะมีความทุกข์แล้วเนี่ยมันสามารถจะ บงการให้เราทำชั่วได้ มิตรภายในเนี่ยสำคัญมากนะ นอกจากเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างนอกแล้ว เราจำเป็นต้องมีมิตรนะ ภายใน เพื่อป้องกันอันตราย นะที่ปกปิดหรืออันตรายภายใน ถ้าเราไม่มี สติคอยช่วยบอกช่วยเตือนนะ นอกจาก ความโกรธมันจะเผาลนจิตใจแล้วมันยังสามารถจะสั่งให้เรา ทำชั่วได้ หรือว่าทำร้ายคนอื่นได้ นะโดยการด่า นะโดยการ เหยียดหยามหรือว่าลงไม้ลงมือ ทำลายข้าวของหรือว่า ทำร้ายร่างกายเขาเลย มันไม่ใช่แค่ความโกรธอย่างเดียวนะความโลภก็เหมือนกันนะ ไอ้ความโลภเนี่ยมันมันเผาลนจิตใจเราเหมือนกัน ถ้าปล่อยให้มันคลองใจ แต่ใช่ถ้าไม่ใช่แค่นั้นนะมันก็ยังสามารถจะชักนำให้เรา นะทำชั่วโดยการลักขโมย โดยการทำผิดทุจริตนะคอร์รัปชัน มันก็นำพานะ ความเดือดร้อนตามมา แต่ถ้าเรามีสตินะ มันก็เหมือนกับเพื่อนที่คอยเตือนนะ ว่าตอนนี้ ภัยกำลังเกิดขึ้นกับใจเราแล้วอย่าไปหลงเชื่อมันอย่าปล่อยให้มัน นะครอบงำ บงการจิตใจ คนเราเนี่ยจะละจะละเว้นจากความชั่วได้เนี่ยก็เพราะว่า ไม่ใช่เพราะไม่มีกิเลสนะ กิเลสมี นะแต่ว่า มันมีมิตรคอยเตือน ให้เรา ระมัดระวังแล้วก็รู้ทันนะกิเลสเหล่านี้ ความอยากมีความโกรธมีแต่ว่ามัน ไม่สามารถจะชักนำบงการให้เราทำชั่วได้ ซึ่งจะ สร้างความทุกข์นะให้ติดตามมา แต่ว่าเพื่อนนะ ภายในเนี่ยไม่ได้สำคัญเพียงแค่เตือน เวลามี กิเลสหรือว่า อารมณ์อกุศล ที่จะชักนำให้เราทำชั่ว อารมณ์หรือความคิดบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับว่า เป็นตัวชักนำให้เราทำชั่วนะแต่มันเป็นตัวสร้างความทุกข์ให้กับเรา เช่นความระแวง นะ การคิดในทางลบทางร้ายนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน มันไม่ใช่กิเลสนะทีเดียวนักนะแต่ว่ามันก็เป็นนิสัยที่ นำความทุกข์สร้างความทุกข์ให้กับเรา มันไม่ใช่เป็น กิเลสนะที่จะ ชักนำให้เราทำความชั่วนะแต่ว่ามันเป็นตัวที่สร้างความทุกข์ ให้กับจิตใจของเรา และถ้าปล่อยให้เป็นคลองใจนะ ความระแวงก็ดีความคิดลบคิดร้ายก็ดีก็ทำให้เกิดความโกรธความเกลียด ทำให้เกิดความเครียดทำให้เกิดความวิตกกังวลซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นปัญหา ที่บั่นทอนทั้ง ร่างกายและจิตใจของผู้คนมาก ที่จริงความระแวงนะ การคิดในทางลบทางร้ายเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ มนุษย์เราเนี่ย ตั้งแต่ หมื่นหรือแสนปีที่ผ่านมาเนี่ย ดำรงคงเผ่าพันธุ์แล้วก็อยู่รอดมาได้ก็เพราะไอ้ความ ความระแวงนี่แหละ เช่นสมัยที่ยังอยู่ป่าเนี่ยเกิดมี อะไรเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม หรือว่ามีอะไรที่ดูเหมือนซุ่มอยู่ หลังพุ่มไม้เนี่ย เป็นเพราะเราระแวงไว้ก่อนว่ามัน อาจจะเป็นสัตว์ร้ายอาจจะเป็นเสืออาจจะเป็น สิงโต นะ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันมี กำลังเหนือเราเนี่ยสู้ไม่ได้ พอระแวงแบบนี้ไว้เนี่ยเราก็หนีเลยแล้วก็เพ่นเลย หรือว่าเห็นอะไรที่มัน เป็นเหมือนงูนะ ทอดนะขวางทางอยู่ ไอ้ความระแวงมันก็จะเกิดขึ้นทันทีว่างูหรือเปล่านะสัตว์ร้ายหรือเปล่าเท่านี้แหละมันก็มากเพียงพอที่ทำให้เรา ชะงักหรือว่า ถอยหลังเลย ถึงแม้ว่าจะพบว่ามันไม่ใช่งูนะแต่มันเป็นท่อนไม้มันเป็นรากไม้อะ แต่ความระแวงแบบนี้เนี่ยนะมันก็ ไม่ได้ทำให้เรา เสียหายอะไรมากนะ ก็แค่ตกใจนะ มันดีกว่าคนที่ไม่ระแวงนะ ไม่ระแวงไม่คิดว่าเอ้ยมันเป็นสัตว์ร้ายไม่คิดว่ามันเป็นงู แล้วก็ เลยประมาทพอประมาทเข้าเกิดมาเป็นสัตว์ร้ายจริงๆเป็นเสือก็สามารถกระโจนขย่ำเรา หรือถ้าเกิดเป็นงูแล้ว ไม่ ชะงักเท้าเดินเข้าไปใกล้มันก็กัดเอาตาย อาจจะเรียกว่า คนที่ไม่ระแวงเนี่ยนะ ไม่สามารถจะเผยแพร่เผ่าพันธุ์ได้นะก็เพราะว่า นะความประมาทนี่แหละ แต่มนุษย์ที่มันมีสัญชาตญาณระแวงเนี่ย นะส่วนใหญ่ก็อยู่รอดแล้วก็ สามารถที่จะแพร่เผ่าพันธุ์ นะพวกเรานี่ก็เรียกว่าจะเป็นทายาทของ มนุษย์นะกลุ่มที่มีความระแวงก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมี นิสัยที่ ระแวงได้ง่าย นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้ เป็นเพราะเรา ระแวงมากไปนะ มันก็เลยมีความทุกข์ เห็น เพื่อนเขาซุบซิบ ก็ระแวงว่าเขากำลังนินทาเรา เราทักเขานะ เขาไม่ทักตอบก็ระแวงแล้วว่าเขานะไม่ชอบขี้หน้าเรา เขาคงไปได้ฟังเรื่องราวนะเรื่องนินทาจากคนอื่นมาก็ทำให้เลยทำให้ ไม่ชอบขี้หน้าเรา นะหรือว่าเจ้านายก็ไม่ค่อยโอภาปราศัยกับเราวันนี้ สงสัยว่าเขาไม่พอใจผลงานของเรานะบางเรื่องบางอย่าง พอคิดแบบนี้เขาเป็นไง เครียดเลยนะ วิตกทั้งวันเลย หรือว่าไปทำงาน ออกจากบ้านไม่ทันไร เกิดความระแวงสงสัยเอ๊ะเรา ปิดประตูบ้านดีไหมเราลงกลอนหรือเปล่า เราปิดแก๊สไหม จะกลับไปก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า ต้องรีบไปทำงาน ไอ้ความคิดระแวงแบบนี้มันก็นะรบกวนจิตใจทั้งวันเลยก็ได้ ทั้งๆ ทที่ เราปิดบ้านเรียบร้อยลงกลอนเรียบร้อยปิดแก๊สนะ แต่ความระแวงไง นะ หลายคนเนี่ยจะระแวงเนี่ยทุกวันทุกวันหรือบ่อยๆ นะ ทั้งๆที่มันก็ ไม่ใช่ความจริง บางทีเป็นไข้ขึ้นมาก็ระแวงเอ้เราติดเชื้อโควิดหรือเปล่านะ ท้องไส้ไม่ค่อยดีติดต่อสองสามวันสงสัย ระแวงว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่านะมะเร็งกระเพาะอาหาร เพราะเราก็ไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่อ่า พอคิดแบบนี้เข้าเป็นไงโอ้เครียดเลยทุกข์เลย นะ แล้วพอไปตรวจสุขภาพจริงอ้าวไม่เป็นอะไร ปรากฏว่าลงนรกไปแล้วนะ อ่าหลายวันนะเพราะความระแวงนี่แหละ เป็นเพราะว่าเรานะ มีนิสัยระแวงเนี่ยมันทำให้ผู้คนเนี่ยมีความทุกข์มากอย่างตอนนี้เนี่ย นะก็ทุกข์กันมากเพราะว่าไอ้โรคโควิดนี่แหละ แล้วเราไม่ใช่เพียงแค่ระแวงในสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่เราได้ยินหรือว่าสิ่งที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นนะ มนุษย์เรามีความสามารถในการที่จะ คาดการณ์ถึงอนาคต นะ และพอเรานึกถึงอนาคตทีไรมันก็คาดการณ์ในทางลบทางร้ายได้บ่อยๆโดยเฉพาะคนที่ ชอบระแวง มันจะคิดแต่ในทางลบทางร้ายอย่างเดียว ว่าเศรษฐกิจปีหน้านี่จะแย่แย่สุดๆก็อาจจะจริงนะแต่ว่า คิดในทางร้ายยิ่งกว่าคนทั่วไปมองไม่เห็นอะไรที่ดีนะ สำหรับเหตุการณ์ในอนาคตเลย นะเจอแบบนี้เข้ามากๆนี่ก็ซึมเศร้าได้นะ แล้วพอซึมเศร้าแล้วหรือพอมีความเครียดแล้วก็อารมณ์โกรธก็เกิดขึ้นง่าย ก็สามารถจะทำร้ายคนอื่นหรือทำร้ายตัวเองได้ง่ายมาก อันตรายที่ปกปิดเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจคนมากแม้กระทั่งคนที่ เป็นนักปฏิบัติธรรมนะสามารถจะ ระงับความอยากนะความโลภความโกรธได้ แต่พอเจอตัวเครียดตัววิตกกังวลเนี่ยเอาไม่อยู่เพราะความคิดระแวง นั่นจำเป็นต้องมีเพื่อนนะ ต้องมีมิตรต้องมีเพื่อนในใจที่คอย คอยรู้ทันนะเวลามันเกิดขึ้นมาเวลามันคิดขึ้นมา ให้เปิดประตูเราลงกลอนหรือเปล่านะเราปิดประตูบ้านดีไหมเรา ปิดแก๊สดีหรือเปล่าอ้าวก็เห็นความวิตกนั้น นะ เวลาใจมันคิดไปแล้วเพื่อนเนี่ยเขาไม่ชอบเราเขากำลังซุบซิบนินทาเรา คิดอย่างนั้นในใจเนี่ยนะ ถ้าเรามีสติรู้ทันนะมันก็ช่วยบรรเทาไม่ให้ความระแวงมันมาเล่นงานจิตใจ แต่บางทีท่านอาจจะไม่พอนะมันต้องมีมิตร ที่ทำหน้าที่อย่างหนึ่งคือคอยเตือนและคอยทักท้วง การทักท้วงนี่สำคัญนะ ทักท้วง มีการทักท้วงในใจ หน้าที่ของมิตรเนี่ยที่ดีคือทักท้วง นะ เวลาเราคิดจะทำชั่วก็ทักท้วง หรือว่าเราเราคิดในทางที่เป็นลบเอาก็คอยทักท้วง แต่ไม่ใช่มิตรภายนอกอย่างเดียวต้องมีมิตรภายใน ที่คอยเตือน และคอยทักท้วง เวลามันคิดลบคิดร้ายมันระแวงทักท้วงมันหน่อย ว่าเนี่ย คิดร้ายเกินไปไหมคิดลบเกินไปไหมระแวงไปหรือเปล่า คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่มีความคิด ไม่มีความคิดจะทักท้วงตัวเองในเรื่องนี้เลยนะ พอมันคิดลบคิดร้ายก็คิดไปจนสุดนะตะพึดตะพือ จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะว่าไม่มีนิสัยนะที่จะทักท้วงความคิดนะหรืออารมณ์ของตัว นะลองถามตัวเองว่าเราเคยทักท้วงตัวเองตัวเราเองบ้างไหมเคยทักท้วงความคิดของเราไหมเวลามันคิดลบคิดร้ายมันระแวง นะ แต่ถ้าเรามีตรงนี้บ้างก็ดีเช่นเวลาไปทำงานแล้วเกิดลังเลเกิดความระแวงสงสัยว่าเอ๊ะเรา ลงกร ปิดประตูบ้านดีไหมเราปิดแก๊สหรือเปล่าลองทักท้วงมาว่าเอ้ย นี่คิดลบไปแล้วนะ เมื่อกี้เราก็ตรวจตาดีแล้ว นะ ลองคิดแบบนี้บ้างลองทักท้วงแบบนี้บ้าง นะ ถ้าทำบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ความคิดลบคิดร้ายเนี่ยมันมีพลังน้อยลง แต่คนจำนวนมากเนี่ยไม่ไม่เคยนะ ไม่เคยมีความคิดที่จะทักท้วงนะ ไอ้ความคิดและอารมณ์แบบนี้เลย เพราะว่า มันคิดลบคิดร้ายหรือระแวงเนี่ยจนเป็นนิสัยแล้ว ก็เลยไม่สามารถจะ มีมิตรนะคอยทักท้วงคอยเตือนได้ แต่จำเป็นต้องมีนะ ควรสร้างนิสัยใหม่นิสัยที่จะทักท้วง นะ นะความคิดตัวเอง ไม่ใช่เฉพาะความคิดที่จะทำชั่วความคิดที่จะทำร้ายคนอันนี้สมควรมากเลยที่จะต้องทักท้วง นะ บางคนคิดจะไปแก้แค้นทำร้ายชู้ยิงชู้ตายยิงนะเมียตายเพราะเป็นชู้ ขนาดมาบวชเนี่ยก็ยังคิดแต่จะไปทำร้ายเขา นะหลวงพ่อคำเขียนท่านเคยเตือนคน เคยพูดเตือนสติไว้ว่าเนี่ยคนเราเนี่ย ถ้ามันคิดแล้วทำตามความคิดทุกอย่างเนี่ย จะไม่แย่หรือ ถ้ามันคิดแล้วทำตามความคิดนี่จะไม่แย่หรือนะ ถ้ามันคิดแล้วก็ทำตามความคิดทุกอย่างเนี่ยชีวิตเราเนี่ยก็คงจะตกต่ำย่ำแย่ แต่มันไม่ใช่เฉพาะความคิดนะที่อยากจะทำชั่ว นะ เท่านั้นนะที่เราควรทักท้วงนะ ไอ้ความคิดที่มันทำร้ายตัวเราเองเนี่ยเช่นความคิดลบความคิดระแวงเนี่ย ก็สมควรที่เราจะทักท้วง ใหม่ๆเนี่ยมันคิดไม่ค่อยออกนะแต่พอเราเริ่มทักท้วงสักครั้งสองครั้งเนี่ยนะ พอมีครั้งที่หนึ่งมันก็มีครั้งที่สองมีครั้งที่สามต่อไปมันก็จะทักท้วงได้บ่อยขึ้น มันคิดลบคิดร้ายมากเท่าไหร่ก็ทักท้วงมากเท่านั้น ไอ้ความคิดลบคิดร้ายก็จะบรรเทาเบาบางลงไป และสิ่งที่จะช่วยทำให้เรารู้จักคิดทักท้วงนี่คือการ สรุปบทเรียนนะ เช่น ทุกครั้งที่เราระแวงสงสัยว่าไม่ได้ลงกลอนประตูไม่ได้ ปิดแก๊ส แต่พอกลับมาบ้านก็พบว่าเอ้ยเรา ทำทุกอย่างเรียบร้อย นะเราคิดร้ายไปเองนะเราคิดลบไปเองเราระแวงไปเอง ไอ้การที่เราสรุปบทเรียนแบบเนี้ย มันทำให้เราเนี่ยไม่หลงเชื่อไอ้ความคิด เราจะทักท้วงมันได้ง่ายขึ้นเช่นเวลาเราระแวงสงสัยเพื่อนเขานินทาเราเขาไม่ชอบหน้าเราหรือเปล่า แต่พอ ผ่านไปสักไม่กี่ชั่วโมงเขาก็คุยกับเราดีเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีชวนเราไปกินข้าว เราก็สรุปบทเรียนบ้างว่าโอ้ไอ้ที่เราคิดไปนี่มันมันรบมันร้ายมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ไม่ได้สรุปบทเรียนนะ คิดลบไปเยอะแต่ พอพวกความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะก็ไม่ได้กลับมาทบทวนว่าโอ้เนี่ยเราคิดพลาดคิดผิดไปเอง ไม่ได้เอามาทบทวน เวลาป่วยแล้วไปหาหมอปรากฏว่าหมอบอกไม่เป็นอะไรตรวจแล้วนะไม่มีมะเร็ง หลายคนก็ดีใจแต่ว่าลืมกลับมาทบทวนว่าเนี่ย นะ ทีหลังเนี่ยอย่าไประแวงระวังหรืออย่าไปคิดลบคิดร้ายนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะ คนเราถ้าสู่บทเรียนจากเหตุการณ์ต่างๆว่า ความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ย นะไม่ทำให้ พอมันคิดลบคิดร้ายอีกนะเราก็จะเอาบทเรียน จากเหตุการณ์ในอดีตมาเตือนว่าเอ้ยอย่าไปคิดลบไปอย่าไปคิดมากไปนะ ความจริงอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราสามารถจะทักท้วงได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นและพอทำบ่อยๆนะ ต่อไปความคิดลบคิดร้ายเนี่ยมันก็จะ มันก็จะน้อยลง และถ้าเราฝึกคิดในทางบวกไว้บ้างนะ นะ ว่า ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นนะ ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต มันก็อาจจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้ มันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆให้กับเราได้ พอคิดแบบนี้เข้ามันก็ความวิตกกังวลก็น้อยลง นะ ต้องให้เราเนี่ยรู้จักเท่าทันนะไอ้ความคิดลบคิดร้ายความระแวงเนี่ย มันมีบ้างก็ดีนะแต่อย่าให้มากไป เมื่อมีทีไรก็ทักท้วงมัน นะไม่เชื่อมัน นะ ให้ความมั่นใจกับตัวเองว่า มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเรารู้จักทักท้วงนะเพราะว่ามีมิตรอยู่ข้างในใจ จิตใจจะโปร่งเบาจิตใจจะจะผ่อนคลายมากขึ้น แต่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเรา ไม่ควรจะคิดลบคิดร้ายเลยนะ ไอ้การคิดลบคิดร้ายเนี่ยมันมีบ้างก็ดี เพราะมันช่วยทำให้เราไม่ประมาท ทำไมเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะเวลานั่งรถ ก็เพราะเราคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ทั้งๆที่ ขับรถมา หลายปีแล้ว นั่งรถมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วก็ไม่เคยอุบัติเหตุ มันก็ไม่ได้แปลว่า จะไม่เกิดขึ้นในวันหน้าหรือว่าไม่เกิดขึ้นสำหรับการเดินทางครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องนะคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ทั้งๆที่ส่วนใหญ่แล้วคาดไปก็ไม่มีอะไร นะ ก็พอๆกับไม่คาดเพราะไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ใครจะไปรู้ ที่ผ่านมาไม่เคยเจอแต่วันนี้อาจจะเจอก็ได้เพราะฉะนั้นคาดเอาไว้ดีกว่านะ สวมหมวกกันน็อกก็เหมือนกันนะหลายคนเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นมา มันก็ไม่ได้แปลว่า ครั้งนี้และครั้งหน้าจะไม่เกิด ที่คนเราสวมหมวกกันน็อกนะ เป็นประจำเพราะเราคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ นะในวันนี้ อันนี้ก็เราเป็นการคิดลบเหมือนกันนะ หรือแม้แต่การคิดว่าวันนี้เราจะตายก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องรีบทำความดี ทำความดีเสียแต่วันนี้ ทำความดีให้กับกับทุกคนที่เรารู้จัก พูดคุยกับเขาด้วย ความรู้สึกที่ดีๆไม่ใช้อารมณ์ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อาจจะไม่ได้พูดอาจจะไม่ได้พบปะเขาอีก เพราะว่าอาจจะ เป็นลมหัวใจวาย วันนี้ก็ได้ ไอ้การคิดแบบนี้มันก็มีประโยชน์นะ ช่วยทำให้เราหมั่นทำความดี และถ้าเราดูให้ดีก็คือความคิดลบนั่นแหละ นะ ถ้าเรามองลบให้เป็นเนี่ยนะมันมีประโยชน์ แต่ถ้าเรามองลบมองร้ายระแวง มากไปจนเป็นนิสัย มันก็จะเป็นโทษกับเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างนิสัยนะที่จะทักท้วงความ คิดลบ นะความระแวงเอาไว้บ้าง นะเติม ความคิด ที่มองบวกเอาไว้บ้าง นะถ้าเราทำเป็นนิสัยเนี่ยนะมันจะได้ของดีนะ เวลามันมีความคิดลบคิดร้ายระแวงขึ้นมาเราก็มาไม่หลงเชื่อมันทีเดียวเราก็ไต่ตรอง นะ แล้วก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ถ้ามันมีมากไปเราก็สลัดมันทิ้งไปเพราะเรารู้ว่า นะมันเป็นนิสัยเดิมๆนะที่ ไม่ควรจะไปหลงเชื่อมันมาก นะ งั้น คนเราเนี่ยต้องถามตัวเราเองนะว่าวันนี้เรา เราได้ทักท้วงตัวเองบ้างไหม นะ เราเคยคิดจะทักท้วงตัวเองบ้างไหมทักท้วงความคิดและอารมณ์ของตัวบ้างไหม ไม่ใช่เฉพาะความคิด ที่ชั่วที่เป็นกิเลส แต่รวมถึงความคิดที่มันสร้างความเครียดความวิตกกังวลให้กับเรา ไอ้การทักท้วงนี่มันคนละอย่างกับการสองจิตสองใจนะ บางคนเนี่ย สองจิตสองใจเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็สองจิตสองใจจะไปเที่ยวญี่ปุ่นดีหรือไปเที่ยวเกาหลีดี นะ จะซื้อโทรศัพท์ซัมซุงดีหรือจะซื้อหัวเว่ยดี นะ จะซื้อรถโตโยต้าหรืออีซูซุดีคิดไม่ตกนะเพราะมันจะซื้ออะไรมันก็มีความคิดอีกหนึ่งแทรกขึ้นมาว่า อันอย่างนี้ดีกว่า อันนั้นไม่ใช่การทักท้วงนะ อันนั้นมันเป็นความสับสนเป็นความสองจิตสองใจ ที่ทักท้วงนี่หมายถึงทักท้วงกิเลสหรือทักท้วงนิสัย ที่ไม่ดีนะ ต้องสร้างมันขึ้นมา เริ่มต้นจากการถามตัวเองว่าเนี่ยเราเวลาเราคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเคยทักท้วงมันบ้างไหม หรือปล่อยให้มันเล่นงานหรือปล่อยให้มันครอบงำจิตใจเรา ทั้งความคิดและอารมณ์ ถ้าไม่เคยทักท้วงเลยก็ต้องหมั่นทักท้วงมันบ้าง นะให้มีสติแล้วก็คอยทักท้วงมันทักท้วงมัน ทักท้วงมัน ใหม่ๆก็ ลืมทักท้วงไปแต่ว่าพอทักท้วงบ่อยๆนะเออมันก็จะเป็นนิสัยเกิดนิสัยใหม่ และนิสัยใหม่นี้ก็จะคอยทัดทานไม่ให้นิสัยเก่าที่ไม่ดีเนี่ยมัน มาเล่นงานจิตใจเรา ไม่ว่าจะเป็นความขี้โกรธความโลภหรือว่าความ ขี้วิตกขี้กังวลนะ เช้านี้พูดเท่านี้ครับ